ภายในงานคณะสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์ทำวัดเย็นร่วมกัน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีจุดประทีปบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ เจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ โดยมีประธานนำกล่าวได้แก่กัลยาณมิตรหล้าแก้วผลสุข ประธานนำกล่าวถวายดอกไม้บูชาพระรัตนตรัย และมหาปูชนียาจารย์ ได้แก่กัลยาณมิตรอัฎฐพร เรืองธัมมกิจ ประธานนำกล่าวถวายผลไม้บูชาข้าวพระ ได้แก่กัลยาณมิตรบุษยมาศทองสุข ประธานนำกล่าวถวายผลไม้บูชาข้าวพระ ได้แก่กัลยาณมิตรบุษยมานทองสุข ส่วนประธานนำกล่าวถวายกองบุญอาหารบูชาข้าวพระ ได้แก่กัลยาณมิตรธีรเดช เวทนากร จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดพระธรรมกายบอสตัน ประธานนำกล่าวได้แก่คุณแม่ปราณีศรีสุวรรณ พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้ตั้งขบวนผ้าป่าและร่วมกันถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ